สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้มาพบกับ teacher Jeab ในรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ
มาดูการจัดเก็บตู้เย็นกันนะครับ ตู้เย็นเป็นเครื่องไฟฟ้าที่ใช้เก็บรักษาอาหาร ให้คงความสดไว้และไม่เน่าเสีย ในระยะเวลาหนึ่ง เพื่อรอการนำมาประกอบอาหาร การใช้ตู้เย็นอย่างมีประสิทธิภาพทำได้โดยการวางอาหารตามอุณหภูมิที่เหมาะสม ในชั้นวางภายในตู้เย็น ดังนี้นะครับ 1. ช่องแช่แข็ง อุณหภูมิประมาณ -18 องศาเซลเซียส เป็นช่องที่มีความเย็นมากที่สุด เหมาะกับการแช่อาหารที่ยังไม่รับประทานทันที เช่น เนื้อหมูชิ้นใหญ่ ปลาตัวใหญ่ เนื้อไก่ชิ้นใหญ่นะครับ 2. ช่องใต้ช่องน้ำแข็ง อุณหภูมิประมาณ -1 ถึง 1 องศาเซลเซียส ใช้เก็บอาหารที่จะรับประทานทันทีภายใน 1 วัน เช่น ปลา หมู หมูแฮม ไส้กรอก ก่อนแช่ควรห่อปิดให้มิดชิดนะครับ 3. ช่องเก็บของทั่วไป อุณหภูมิประมาณ 2-5 องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับเก็บของที่บริโภคหรือใช้ไม่หมด แล้วต้องการนำมาใช้อีก เช่น เครื่องสำอาง ยา อาหาร ขนมหวาน และไม่ควรนำอาหารหรือขนมหวานที่ซื้อมาแช่ทั้งถุง ควรเปลี่ยนใส่ภาชนะที่สะอาด มีฝาปิดมิดชิดก่อน แล้วจึงนำไปเก็บในตู้เย็น ช่วยป้องกันสารพิษที่ปนเปื้อนมากับถุงพลาสติกหรือโฟมได้นะครับ 4. ช่องแช่ผักและผลไม้ อุณหภูมิประมาณ 6-8 องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับบรรจุผักและผลไม้ทั้งผล โดยไม่ต้องหั่นเป็นชิ้น หรือผักและผลไม้ที่ปลอกเปลือก แล้วห่อหุ้มด้วยพลาสติกหรือถุง ส่วนผักใบ เช่น ผักชี ขึ้นช่าย ควรเด็ดใบเน่าเสียทิ้งก่อน แล้วจึงนำไปวางไม่ให้ทับซ้อนกัน 5. ช่องเปิดปิดหรือบานพับ เหมาะสำหรับวางของที่หยิบใช้บ่อยๆ เช่น ไข่ น้ำดื่ม นม น้ำผลไม้นะครับ นักเรียนครับ การที่ต้องแช่อาหารไว้ในอุณหภูมิที่แตกต่างกันนั้น เพราะอาหารแต่ละชนิดมีความทนทานต่อความเย็นต่างกัน เช่น ถ้าเรานำผักชี ซึ่งควรแช่ไว้ในชั้นอุณหภูมิ 6-8 องศาเซลเซียส มาแช่ในช่องแข็งที่มีอุณหภูมิ -18 องศาเซลเซียส ผักจะช้ำและเน่าเสียได้นะครับ
จากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนในเรื่องของการจัดตู้เย็นไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนวันนี้ teacher Jeab ก็จะยังวนอยู่ในเรื่องของการจัดของกินอยู่แบบนี้นะคะ วันนี้ teacher Jeab จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการจัดตู้อาหารและโต๊ะอาหารนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนไปกับ teacher Jeab หรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนในเรื่องของการจัดตู้อาหารและโต๊ะอาหารกันเลยค่ะ เรามาเรียนในเรื่องของการจัดตู้อาหารกันเลยค่ะนักเรียน ตู้อาหารนะคะ เป็นตู้ที่ใช้เก็บอาหารที่เหลือจากการรับประทานของเรานะคะ อาหารที่ปรุงเสร็จแล้ว รอการเสิร์ฟค่ะ และอาหารแห้งทั้งหลายนะคะ เช่น หอม กระเทียม อาหารกระป๋องนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะวุ้นเส้นนะคะ ตู้อาหารส่วนใหญ่นะคะทำจากอลูมิเนียมค่ะ มีประตูเปิดและปิดได้ค่ะ ช่วยป้องกันมดและแมลงมาไต่ตอมอาหารของเราค่ะ มาดูที่การจัดวางอาหารในตู้อาหารให้เป็นระเบียบนะคะ มีวิธีปฏิบัติดังนี้ค่ะนักเรียน 1. แยกประเภทของอาหารก่อนนะคะ 2. จัดวางอาหารแต่ละประเภทนะคะ บนชั้นต่างๆนะคะ โดยวางอาหารที่ต้องการใช้ก่อน หรือหมดอายุเร็วที่สุดไว้ด้านนอกสุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
การจัดตู้อาหาร ตู้อาหารเป็นตู้ที่ใช้เก็บอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหาร อาหารที่ปรุงเสร็จแล้วรอการเสิร์ฟ และอาหารแห้ง เช่น หอม กระเทียม อาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และวุ้นเส้นนะครับ ตู้อาหารส่วนใหญ่ทำจากอลูมิเนียม มีประตูเปิดปิดได้ช่วยป้องกันมด และแมลงมาไต่ตอมอาหาร การจัดวางอาหารในตู้อาหารให้มีระเบียบ มีวิธีปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. แยกประเภทอาหาร 2. จัดวางอาหารเป็นประเภทบนชั้นต่างๆ โดยวางอาหารที่ต้องการใช้ก่อนไว้ด้านนอกสุด เพื่อสะดวกในการหยิบ ถ้าเป็นอาหารกระป๋อง ควรวางกระป๋องที่มีวันหมดอายุเร็วที่สุด ไว้ด้านนอกสุดเช่นกันนะครับ
นักเรียนคะเดี๋ยวเรามาเรียนต่อในเรื่องของการจัดโต๊ะอาหารกันค่ะ เราต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะว่าการจัดโต๊ะอาหารคืออะไร การจัดโต๊ะอาหารนะคะ เป็นงานบริการในบ้านที่ช่วยแบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัวค่ะทำให้อุปกรณ์รับประทานอาหารเป็นระเบียบพร้อมใช้งาน และช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการรับประทานอาหารค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามารู้จักอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการจัดโต๊ะอาหารกันเลยว่ามีอะไรบ้าง 1. จานค่ะ 2. ช้อน ส้อม 3. แก้วน้ำ 4. ผ้าเช็ดปาก 5. ผ้าปูโต๊ะ 6. ผ้ารองจานนักเรียนเห็นรูปภาพข้างๆไหมคะ นี่คือการจัดโต๊ะอาหารที่จัดเรียบร้อยค่ะ หรือบางครอบครัวนะคะที่มีโต๊ะอาหารขนาดใหญ่อาจตกแต่งให้สวยงามด้วยการวางแจกัน ดอกไม้ตะกร้า หรือกระจาดใส่ผลไม้ไว้กลางโต๊ะก็ได้ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเรียนขั้นตอนการจัดโต๊ะอาหารกันต่อเลยค่ะ ดูซิว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนที่1เลยค่ะ นั่นก็คือปูผ้าปูโต๊ะนะคะ บนโต๊ะอาหารถ้ามีผ้ารองจานให้วางบนผ้าปูโต๊ะตามจำนวนผู้รับประทานอาหารนะคะ ขั้นที่2นะคะ วางจานข้าวบนผ้ารองจานค่ะ ตามจำนวนผู้รับประทานอาหารเช่นกันค่ะ 3นะคะ วางช้อนไว้ด้านขวา และวางส้อมไว้ด้านซ้ายนะคะ ของจานบนผ้ารองจานค่ะ ช้อนด้านขวานะคะ ส้อมด้านซ้ายนะคะ Teacher Jeab ขอเน้นนักเรียนนะคะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่ 4 ของเราค่ะ คือวางแก้วน้ำนะคะ ทางขวามือเยื้องไปด้านบนค่ะ และขั้นตอนที่ 5 นะคะ วางผ้าเช็ดปากนะคะ ไว้บนจานข้าว หรือทางขวามือ และขั้นตอนสุดท้ายของเราค่ะ คือขั้นที่ 6 นะคะ วางกับข้าวไว้กลางโต๊ะอาหารนะคะ และก่อนรับประทานอาหารนะคะ ให้คลี่ผ้าเช็ดปากวางไว้บนตักค่ะ แล้วจึงตักข้าวเสิร์ฟบนจานข้าวค่ะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การจัดโต๊ะอาหารง่ายใช่ไหมคะนักเรียน Teacher Jeab ก็มีวิดีโอเสริมให้กับนักเรียนได้ดูนะคะ ในเรื่องของการจัดโต๊ะอาหารค่ะ
การจัดโต๊ะอาหาร การจัดโต๊ะอาหารเป็นงานบริการในบ้านที่ช่วยแบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัวทำให้อุปกรณ์รับประทานอาหารเป็นระเบียบพร้อมใช้งาน และสร้างบรรยากาศที่ดีในการรับประทานอาหารได้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดโต๊ะอาหาร 1. จาน 2. ช้อนส้อม 3. แก้วน้ำ 4. ผ้าเช็ดปาก 5. ผ้าปูโต๊ะ 6. ผ้ารองจานนะครับ นักเรียนครับ ถ้าโต๊ะอาหารบางบ้านมีขนาดใหญ่มาก อาจจะตกแต่งกลางโต๊ะด้วยแจกันใส่ดอกไม้ได้นะครับ มาดูขั้นตอนการจัดโต๊ะอาหารกันนะครับ 1. ปูผ้าสะอาดบนโต๊ะอาหาร ถ้ามีผ้ารองจานให้วางบนผ้าปูโต๊ะ ตามจำนวนผู้รับประทานอาหาร 2. วางจานข้าวบนผ้ารองจาน ตามจำนวนผู้รับประทานอาหาร 3. วางช้อนไว้ด้านขวา วางส้อมไว้ด้านซ้ายของจานบนผ้ารองจาน 4. วางแก้วน้ำทางขวามือเยื้องไปด้านบน 5. วางผ้าเช็ดปากไว้บนจานข้าวหรือทางขวามือ 6. วางกับข้าวไว้กลางโต๊ะอาหาร และก่อนรับประทานอาหารให้คลี่ผ้าเช็ดปากวางไว้บนตักนะครับ
เราได้เรียนในเรื่องของการจัดตู้อาหารและโต๊ะอาหารกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ Teacher Jeab ก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำนั่นก็คือให้นักเรียนนะคะทำ mind mapping นะคะ การจัดโต๊ะอาหารนะคะ ซึ่งนักเรียนดูข้อมูล หรือเนื้อหาได้จากหนังสือเรียนรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ หรือดูจากคลิปวิดีโอของ Teacher Jeab ก็ได้นะคะ วันนี้เรียนกันเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ในเรื่องของการจัดตู้อาหารและโต๊ะอาหารนะคะ นักเรียนสามารถไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้ Teacher Jeab ว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ นักเรียนและผู้ปกครองด้วยนะคะ